สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาพบกับพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลา รุ่นเศรษฐีเหนือดวงครับนะฮะรุ่นสุดท้ายของวันละกฐินนะครับปลายปีที่แล้วนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ รุ่นนี้ฮะก่อนจะหายกลังมาได้พี่โอ้โหนะสุดเลยนะครับ <laughs> สุดจริงๆครับนะวันนี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันพี่วันนี้จะมาเปิดแบ่งปันพี่น้อง 20 รายการนะครับนะถ้าชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้นะที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวมาลุยพร้อมๆกันพี่นะครับมาเปิดลุ้นพร้อมๆกันนะครับแต่งานนี้ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับนะขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน นะฮะ แกะเลยแล้วกันนะครับ มาฮะเรามาลุยกันพี่ รายการนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปดูให้นะฮะไม่แน่ใจว่า นะรายการอะไรพี่นะครับ เดี๋ยวมาขออนุญาตนะครับ ปาดเลยแล้วกันนะครับ แป๊บนะครับพี่ๆนะฮะ นะครับ นี่ฮะ นะฮะขอโทษด้วยครับพี่โอ้โห นะครับนะฝากล่องไปโดนนะครับ นี่โอ้โหนะฮะ คุณครูผู้ดีได้รับการเซอร์ไพรส์พิเศษ ติดต่อยังไงครับนี่นะครับ นะฮะแต่โหลังเราแค่นี้เปิดมาก็พิเศษแล้วพี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันพี่นะครับนะ20รายการในการที่จะผมขอไปดูข้อมูลก่อนนะพี่นะว่าเป็นรายการอะไรพิเศษอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยพี่นะ20รายการพี่ โอ้สีกล่องสวยจริงๆพี่ นะครับสีกล่องสวยมากนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่20รายการ นะครับนะสักครู่นะพี่นะ14นะครับนะ นี้7 14 15 16 17 18 19 20โอ้โหพอดีเลยนะครับพอดีเลยเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นมาพร้อมกันพี่นะมาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับนะ ปึ๊บโอเค นะครับ รายการที่1พี่นะฮะมาลุยกันครับนะ นี่ฮะรายการที่1ครับพี่นะครับ ผมขออนุญาตนะฮะแกะ รุ่นนี้ครับเป็นหนึ่งรุ่นที่สวยมากและราคาตอนนี้พี่แรงมากนะครับแรงมากนะครับนะโทรศัพท์อีกเครื่องผมไม่อยู่นะแต่เปิดให้พี่น้องรับชมกันพี่ นี่ฮะโอ้โห พี่ดูแต่ละองค์ฮะ นี่ฮะ รายการนี้พี่เป็นเนื้อเขียวว่านแม่ตาบารมีพระสมผงพลายกุมารนะฮะนับแบงค์ผงงาช้างจีวรแล่ลุงนะฮะ 7หน้าตะกรุดทองคำ1หุย หน้าตะกรุดทองคำ1นะครับ1ดอกเม็ดสะดือรวย ทองทิพย์3โอ้โห นี่ฮะ ตะกรุดทองคำพี่ โอ้โหพี่ด้านหลังพี่ รายการนี้สวยมากพี่ นะครับรายการนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดูรายการแป๊บนะพี่นะ นี่ฮะ รายการนี้ตะกรุดทองคำเหมือนกันที่นี่เพจนี้จบกันที่ 1,250 บาทนี่ฮะ ตะกรุดทองคำเหมือนกันนะพี่นะแต่คนละรายการนี่ เราได้รายการนี้มาก่อนพี่นะครับ ผมขอที่ 1,200 เหมือนกันพี่นะครับอันนี้คือพี่เขาแรกๆกันนะแรกๆเลยตอนนี้ผมว่าน่าจะขยับแล้วเพราะรุ่นนี้สวยพี่นะรายละเอียด เลขค้นเบอร์หมายเลข7ด้วยพี่นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข7ด้วยพี่รายการนี้นะครับนะ เนี่ยฮะ 1,200 บาทพอพี่นะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับ โอ้โห รายการที่2พี่ เหรียญปั๊มตัดชิดอัปปาก้าหลังยันปิดตา นั่งเสือเพ่นแบบนะฮะหน้าฝังพลอยน้ำเงิน39องค์ในโลกพี่ นะฮะ เลขคนเบอร์199ครับโอ้โห สุดจัดเลยพี่รายการนี้นะฮะ รายการนี้ผมขอที่ 400แล้วกันพี่นะโอ้โหสวยที่น้ำหนักดีมากนะครับรายการนี้ขอที่400 บาทพี่รายการที่2นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่3ครับพี่โอ้โห มีแต่รายการที่เดือดทั้งนั้นพี่นะครับ นะเรื่องนี้กล่องสวยมากพี่เก็บรายละเอียดโอ้โหมาแล้วผมว่าตะกรุดทองคำออกองค์แน่นั่นไงพี่ หน้าตะกรุดทองคำ1ดอกพี่ เฮ้ย ตะกรุดทองคำออกหมดแล้วมั้งพี่ผมว่า โอ้โหรุ่นนี้สวยจริงๆนะพี่ รุ่นสุดท้ายพี่นะผมนะ รุ่นสุดท้ายแสดงว่าต้องจัดเต็มนะพี่ เลขค้นนัมเบอร์นะพี่หมายเลข78นะครับ น่าจะจัดเต็มจริงๆพี่นะรายการนี้ 1,200 บาทเท่ากันพี่นะตะกรุดทองคำพี่โอ้โห ผมว่าหยิบมือดีเหลือเกินเลยนะครับ หยิบคะมาเลย นะครับต่อมาฮะรายการที่4ครับ โอ้โห แต่ละองค์พิสุทธิ์ทุกองค์ เนื้อน้ำตาลว่านจุงนางผสมผงพลายกุมารนับแบงค์ผงงาช้าง นะฮะแบบ6ตะกรุดเงิน2ดอกเม็ดสะดือรวยโอ้โห ตะกรุดเงิน2ดอก เลขคนเบอร์197พี่นะตะกรุดเงิน2ดอกเลขคนเบอร์197สุดจัดพี่ นะรายการนี้ขอที่ โอ้เขาจบกันสุดจัดนะพี่นะครับจบไปสุดจัดแต่ผมก็ดูราคาก่อนนะพี่นะครับนะ โอ้โหตะกรุดเงินนะตะกรุดเงินโอ้โห พี่ดูเงิน3ดอกอ่ะ เงิน3ดอกจบกัน 1,500นะครับ เดือดจริงพี่เดือดจริงเอางี้พี่เอางี้ไปผมแบ่งให้นะครับผมขอที่600พอพี่นะครับรายการที่4ขอที่600บาทนะไม่อยากเปิดแพงพี่นะครับแบ่งๆกันพี่นะแบ่งๆกันนะครับต่อมาฮะรายการที่5แต่สวยนะพี่นะ แต่สวยเลยนะครับรายการที่5เปิดออกมาพี่ เฮ้ย ตะกรุดทองคำออกเลยพี่1รายการที่1เลยพี่องค์นี้ เลขคนเบอร์หมายเลข60พี่รายการที่5ครับ 1,200 บาทพอพี่นะครับ 1,200 บาทพอพี่นะออกมา3แบบเลยพี่โอ้โหนะ สุดจัดเลยพี่ EP นี้นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมาพี่นะรายการนี้ครับ รายการที่6พี่รายการนี้นะครับ ตะกรุดเงิน2ดอกพี่เนื้อฟ้าคามว่านขุนแผนครับ นะครับโอ้โหองค์นี้สวยเลขคนเบอร์163นะครับเลขคนเบอร์163พี่ตรงนี้เป็นทองแดงนะครับรายการนี้ขอที่500บาทพอพี่นะครับขอที่500บาทพอพี่นะโอ้โหนะการจัดสร้างรุ่นนี้สุดมากพี่นะครับตรงตะกรุดนี่เขียนยันด้วยนะพี่นะต่อมาฮะรายการที่7ครับพี่ รายการที่7เปิดออกมาครับรายการนี้ นะฮะเนื้อเทาผงทูบนะครับ ตะกรุดเงิน2ดอกโอ้โหตะกรุดเงินมาอีกแล้วพี่ ตะกรุดเงินมาที่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข32ครับนะรายการที่7นะครับ นี่ฮะรายการที่7นะครับนี่ รายการนี้เอาไปพี่นะครับน้องแบ่งให้นะครับ รายการนี้น้องแบ่งให้พี่นะครับน้องขอที่500บาทพอนะครับน้องขอที่500บาทพี่ตะกรุดเงินนะฮะ500บาทพอพี่รายการที่7นะครับต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8เนื้อชมพูว่านลาวเงิน ผงละอองทองครับนี่ เลขของเบอร์101นะครับหามเงินหามทองพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับ250บาทพอพี่นะขอ250บาทพอพี่นะครับใครจะลุ้นได้พี่นะลุ้นละ250นะครับลุ้นละ250บาทพอนะครับมาแบ่งปันพี่น้องกัน นะครับ เปิดมาฮะรายการจะไปครับโอ้โห รายการนี้ รายการที่9ฝังสิงเลยพี่เนื้อฟ้าว่านนะครับ4ทิศมงคลนะครับหลังสิงทองครับเลขโค้ดเบอร์54นี่ฮะ รายการนี้พี่นะรายการที่9หลังสิงนี่พี่เอาไป350บาทพอพี่นะฮะ350บาทพอพี่รายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เป็นเหรียญปั๊มตัดชิดตะกั่วพี่นะฮะแบบ2ครับหลังตะกรุดทองแดงครับ โอ้โหตัดชิดนะครับ เป็นรายการที่ไหนพี่รายการที่10นะฮะ รายการที่10โอ้โหสวยจริง เลขคนเบอร์หมายเลข12จานมือฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข12จานมือพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับขอที่400บาทนะครับจานมือหลวงปู่นะครับขอที่400บาทนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่11นะครับ รายการที่11พี่นั้นเนื้อทองแดงว่านสบู่นะครับ หน้ากากดวงนาคา โอ้โหเลขคนเบอร์92ครับนะรายการที่11พี่หน้ากากหลังดวงนาคาพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ นะฮะ350บาทพอพี่นะ350บาทพอพี่รายการที่11นะครับต่อมาฮะรายการที่12โหรายการนี้ตะกรุดเงินหลุดนะพี่ ตะกรุดเงินหลุดนะพี่ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ เดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะพี่ขอแยกไว้ก่อนนะ มาแกะใหม่ มารายการมาเดินมาต่อพี่นะรายการที่12นะครับรายการที่12เปิดมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปสะดือส้มนะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์182ครับ นะครับเลขคนเบอร์182พี่นะรายการที่12ครับรายการนี้250บาทพอพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่13รายการที่13เปิดมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านชมพูนะครับว่านลางเงินสีสะท้อนแสงผงเหลืองแสงฝังแบบพลอยชมพูหลังเสืออัปปาก้าเฮ้ย โอ้โหหลังเสือครับพี่ เลขคนเบอร์60ครับหลังเสือพี่รายการที่13นะฮะขอ350บาทพี่นะครับ350บาทพอพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่14ฮะ รายการที่4เปิดออกมาพี่รายการเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูฝังสะดือทองทิพย์พี่หน้ากากเศรษฐีดวงนะฮะโอ้โห เลขคนเบอร์65นะครับรายการนี้เอาไป300นะเอาไป300พอพี่นะครับเมื่อกี้ก็300แล้วกันนะแบ่งให้นะครับองค์นี้ก็300แล้วกันพี่ นะองค์นี้300แล้วกัน250นี่300อ่ะชมพูม่วงองค์300พอนะฮะแบ่งกับพี่นะต่อมาฮะรายการที่15 รายการที่15เปิดมาพี่ เนื้อว่านฟ้านะสี่ทิศมงคลเมสเดอร์อุอัปปาก้านะครับหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงอัปปาก้านี่ฮะเรียกคนเบอร์108พี่นี่ข้างหลังสวยๆเลยนะครับเอาไปพี่นะฮะ300พอพี่นะ300พอพี่แบ่งปันให้นะครับนะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่16รายการที่16เปิดมาพี่โอ้โห องค์นี้เนื้อว่านส้มรวยไม่เลิกนะรุ่นรายการรวยไม่เลิกพี่โอ้โหฝังตะกรุดเงินแขนพลอย6เม็ดสะดือมีเงินสร้าง19องค์โอ้โหสะดือเงินสร้าง19องค์พี่เลขคนเบอร์หมายเลข11ฮะ นี่ฮะสะดือเงินกำไรเงินฝังพลอยโอ้โหจบเลยรายการนี้ขอที่600พี่นะ600จบให้เลยนะครับมีองค์เดียวนะมั้งพี่เนี่ยสร้าง19องค์ในโลกอ่ะนั่นน่ะองค์เดียวในหลังละนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการที่17ครับ นะครับรายการที่17รายการที่7เปิดมาพี่เนื้อขาวเกสรและท้อนแสงชมพูหลังบ่วงทองแดงครับโอ้โห รายการนี้นะ รายการที่17พี่เอาไป250บาทพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่18ครับ รายการที่18เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านม่วงสีทิศพี่โรยแร่ลุงครับนี่ เลขคนเบอร์291นะครับ2129พี่นะครับเอาไปพี่250บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับ รายการที่19นะครับ รายการที่19เปิดออกมาพี่ เนื้อผงว่านเหลืองแสงเม็ดสะดือครับหน้ากากโดนราคาทองแดงพี่นี่รายการนี้เอาไป300พี่เลขโค้ดเบอร์117ครับนะฮะ300บาทพอพี่นะครับสะดือรวยนะพี่นะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่20รายการสุดท้ายครับ รายการที่20รายการสุดท้ายครับ รายการนี้20เปิดออกมาพี่เนื้อเทาผงทูบคุกจีวรลุงหลังหน้ากากเศรษฐีดวงทองทิพย์ครับนี่รายการที่เลขคนเบอร์27นะครับรายการนี้เอาไป300บาทพอพี่รายการ20เอาไป300บาทพอพี่นะครับสำหรับนี้ฝากขอบคุณที่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งจากใจครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับสนใจไหนก็ทักที่เบอร์โทรและ ID ไลน์ได้เลยครับขอบคุณมากครับ